ตอนที่ 34 วันต่อมา โจวเสี่ยวตื่นสายจึงรีบร้อนไปทำงาน เธอหาชุดที่จ้าวฟั่นโจวซื้อให้ไม่เจอ จึงต้องคว้าชุดที่มีอยู่ในตู้เสื้อผ้ามาใส่แบบส่งๆ พอลงมาชั้นล่างก็เห็นจ้าวฟั่นโจวรอเธออยู่ เธอต้องทำเวลาจึงขี้เกียจจะเล่นแง่กับเขา กระโดดขึ้นรถแล้วเร่งเขาสุดชีวิต ถ้านายไปส่งฉันถึงบริษัทภายในยี่สิบนาทีนี้ ฉันจะเรียกนายว่าพ่อเลย เขาสำรวจชุดที่เธอใส่แล้วก็รู้สึกไม่พอใจนิดๆ ฉันไม่สนใจทำเรื่องผิดประเวณีหรอกนะ ทำไมเธอไม่ใส่ชุดที่ฉันซื้อให้เมื่อคืน หาไม่เจอ นายรีบขับเร็วๆเลย ฉันจะสายแล้ว ยิ่งรีบๆอยู่ยังจะมาคุยเรื่องชุดอะไรอีก เขาเหลือบมองเธอแวบหนึ่งแล้วค่อยๆออกรถ รู้แล้วน่า รู้แล้วก็เร็วสิ โจวเสี่ยวเร่งเขาสุดชีวิต วันนี้มีประชุมสำคัญมาก และเธอรับผิดชอบจดบันทึกการประชุม ถ้าไปสายผู้จัดการต้องถลกหนังเธอแน่ ถ้าฉันไม่ได้มารับ เธอก็ต้องสายแน่ใช่ไหม เขายังคงใจเย็น ยากนักที่เธอจะร้องขอร้องเขา ทันใดนั้นโจวเสี่ยวก็โน้มตัวเข้ามาหอมแก้มเขาทีหนึ่งที แบบนี้ได้ยัง ขอร้องล่ะ ขับเร็วๆหน่อย ดวงตาเขาเป็นประกาย มือจับพวงมาลัยแน่นแล้วเหยียบคันเร่งทันที รถพุ่งออกตัวไปอย่างรวดเร็วราวกับลูกธนูพุ่งออกจากเร่ง หลังจากผ่านพ้นการประชุมอันวุ่นวายในช่วงเช้า โจวเสี่ยวจึงได้สติว่าเมื่อเช้าเธอทำอะไรลงไป การกระทำของเธอน่าจะอธิบายด้วยคำกล่าวว่าป่วยหนักหาหมอไปทั่ว ตอนนั้นเธอกำลังร้อนใจเลยจุ๊บเขาไป ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไง ช่างเถอะ กลับมาจากเมืองนอกนี่จะอะไรนักหนาเชียว อีกอย่างจะว่าไประหว่างพวกเขาเดิมก็คลุมเครืออยู่แล้ว ไม่อาจลากเส้นแบ่งให้ชัดเจนได้ อยากคิดยังไงก็คิดไปเถอะ ทีพี่สาวยอมหอมนาย นายควรจะขอบคุณและสำนึกเอาไว้ แต่ว่าเย็นนี้ฉันต้องไปดูตัวนี่นา แบบนี้จะไม่ไร้ศีลธรรมไปหน่อยเหรอ ไม่สนแล้ว ชายหญิงสมัยนี้ก็ไม่ค่อยสนเรื่องศีลธรรมกันหรอก ช่างมัน แต่ว่าตลอดทั้งบ่ายโจวเสี่ยวเอาแต่ต่อสู้กับความคิดด้านศีลธรรมของตัวเองจนเหนื่อย จ้าวฟั่นโจวอารมณ์ดีตลอดเช้า ทำงานก็ทำได้ดีแบบไม่ต้องลงแรงอะไรเป็นพิเศษ ตอนเที่ยงไปกินข้าวกับเซี่ยอี้ชิงก็ถือโอกาสคุยเรื่องสัญญากับบริษัทที่เยอรมนี แต่เซี่ยอี้ชิงเอาแต่ใจลอย ได้ยินว่าช่วงนี้ความรักไม่ค่อยราบรื่น เขาจึงไม่พูดอะไรอีก ตอนที่กลับมาห้องทำงาน ระหว่างที่อ่านแผนความร่วมมือระหว่างสองฝ่ายอยู่ๆเขาก็เหม่อ ปากเธอแห้ง น่าจะตื่นแล้วไม่ได้ดื่มน้ำ แต่ว่านุ่มชะมัด ตอนที่ริมฝีปากเธอประทับลงบนหน้าเขา เขาถึงกับขนลุกซู่ไปทั้งตัว โชคดีที่หลังจากนั้นต้องขับรถอย่างเร่งรีบ ไม่อย่างนั้นไม่แน่ว่าอาจจะหน้าแดงใจเต้นเหมือนเด็กๆก็ได้ เซี่ยอี้ชิงเคาะประตูห้องทำงานของจ้าวฟั่นโจว ไม่ได้ยินเสียงขานรับจึงถือวิสาสะเปิดประตูเข้าไปเอง เห็นว่าเขาถือเอกสารอยู่ในมือ แต่สายตาไม่รู้ไปตกอยู่ที่ไหน ไอ้หมอนี่ใจลอยเป็นด้วยเหรอ ฟั่นโจว ฟั่นโจว เซี่ยอี้ชิงเรียกสองที จ้าวฟั่นโจวจึงได้กลับมาสู่โลกแห่งความจริง มีอะไรเหรอ จ้าวฟั่นโจววางเอกสารลง เย็นนี้ลูกค้าเยอรมนีจะมา ฉันมีธุระนิดหน่อย ดังนั้นนายต้องไปรับรองแทน เย็นนี้ฉันก็ติดธุระเหมือนกัน นายติดธุระอะไร เย็นนี้ฉันปลีกตัวไม่ได้จริงๆนะ เซี่ยอี้ชิงมองเขาด้วยความแปลกใจ ไม่ใช่ว่าหมอนี่เป็นคนทำอะไรทุ่มเทสุดชีวิตหรอกเหรอ งั้นให้ผู้จัดการเฉินไปแทน จ้าวฟั่นโจวตอบไม่ตรงคำถาม นายก็รู้จักนิสัยคนเยอรมันพวกนั้น เรื่องมากจะตายไป ผู้จัดการเฉินรับมือไหวที่ไหนกัน เซี่ยอี้ชิงถอนหายใจ วันนี้อู๋ซินมั่นเป็นโอกาสสุดท้ายของฉันด้วย งั้นเย็นนี้ฉันจัดการเอง ให้เลขานายไปกับฉันแล้วกัน ทำไม สนใจเลขาฉันงั้นซิ จ้าวฟั่นโจวเหลือบมองเขา ก็ไม่เลวนะ ยังจะมีอารมณ์มาล้อเล่นอีก เซี่ยอี้ชิงยิ้มขืน ไม่งั้นจะให้ฉันทำยังไง หรือจะให้ฉันไปกระโดดตึก ตอนที่โจวเสี่ยวเพิ่งจะก้าวเท้าออกจากที่ทำงาน ก็ถูกผู้จัดการเรียกตัวไว้ บอกให้เธอเอารายงานที่พี่จางทิ้งไว้ไปทำให้เสร็จ เพราะตอนบ่ายพี่จางลาไปลองชุดแต่งงาน ดังนั้นจึงทำรายงานไม่ได้ไปได้เพียงครึ่งเดียว โจวเสี่ยวไม่สะดวกใจที่จะบอกว่าเธอเองก็ต้องรีบไปนัดดูตัว ดังนั้นจึงได้แต่เร่งทำรายงานจนเสร็จ ตอนออกจากบริษัทก็เลยเวลาเลิกงานไปครึ่งค่อนชั่วโมงแล้ว เธอล้วงมือถือออกมาโทรหาเพื่อนที่มีรถ เซี่ยอี้ชิง ไช่หย่าซือ จ้าวฟั่นโจว เธอโทรหาเซี่ยอี้ชิงไม่ติด หรือจะโทรหาไช่หย่าซือ บ้าแล้ว เธออับจนหนทาง สุดท้ายจึงต้องจำโทรหาจ้าวฟั่นโจว เออ ไปส่งฉันที่ถนนเอ็กซ์เอ็กซ์หน่อยได้ไหม ฉันกำลังรับลูกค้าอยู่ ไม่สะดวก เดี๋ยวโทรหานะ โจวเสี่ยวยังไม่ทันได้พูดอะไรก็ถูกตัดสาย ความโกรธพุ่งพล่านขึ้นหัวทันที ไม่ส่งก็ไม่ส่งสิ นึกว่าแน่นักเหรอ เธอรอรถแท็กซี่อยู่นานมากกว่าจะเรียกได้สักคัน ตอนที่รีบวิ่งไปถึงหน้าประตูร้าน เธอก็สายไปยี่สิบนาที โชคดีนะที่เขาเป็นคนใจเย็นไม่ได้โทรมาตาม พอเข้าประตูร้านมา เธอก็ได้พบว่าใจเย็นกับผีน่ะสิ เขายังมาไม่ถึงเลย ดังนั้นเธอจึงหาที่นั่งลงสงบใจรอ หลังจากที่นั่งไปได้ห้านาทีมือถือก็ดังขึ้น ขอโทษด้วยครับ ผมถึงแล้ว คุณอยู่ไหนครับ ฉันใส่ชุดสีดำค่ะ นั่งอยู่ใต้โต๊ะใกล้ประตู สวัสดีครับ ร่างหนึ่งมาหยุดอยู่หน้าข้างโต๊ะ โจวเสี่ยวเงยหน้าขึ้นมองเขาช้าๆ สายตาเลื่อนจากรองเท้ามายังกางเกง ตามมาด้วยเสื้อ จากนั้นก็คาง สุดท้ายมาอยู่ที่หน้า ใจเธอมีเพียงความคิดเดียวแม่ ทำไมต้องทำร้ายหนูแบบนี้ด้วย ตอนเด็กๆ ทุกคนคงเคยถูกแม่ข่มขู่แบบนี้กันใช่ไหม ถ้ากินข้าวไม่หมดชามโตขึ้นน่าจะเป็นหลุมเป็นบ่อ ขี้เหร่ โจวเสี่ยวฟังเขาคุยฟุ้งว่าเคยไปทำธุรกิจที่ไหนมาบ้างอย่างใจลอย ในใจแอบรู้สึกฝันสลาย เรื่องเดียวที่อยากทำคือจับไหล่เขาเขย่าอย่างบ้าคลั่งแล้วถามว่า ตอนนายเด็กๆ ทำไมไม่กินข้าวให้เกลี้ยงฮะ ทำไม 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 กินข้าวเสร็จหลี่ชวนก็ชวนไปนั่งคุยเล่นที่ร้านกาแฟต่อ โจวเสี่ยวนึกหาเหตุผลปลีกตัวไม่ออก จึงต้องจำใจตามเขาไป นึกไม่ถึงว่าพอออกมาก็เจอจ้าวฟั่นโจวพาชาวต่างชาติผู้ใหญ่กลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาในร้านโดยบังเอิญ แถมยังมีสาวสวยคนหนึ่งยืนรออยู่ข้างๆเขาด้วย ทั้งสองเห็นกันพอดี จ้าวฟั่น จ้าวฟั่นโจวกำลังจะเข้ามาทักเธอ แต่โจวเสี่ยวยังเคืองที่เขาตัดสายเธออยู่ จึงเบือนหน้าหันไปพูดกับหลี่เย่ พอเธอเบือนหน้าไปก็รู้สึกเสียใจภายหลัง จะหันไปทางไหนก็ไม่ดี ได้แต่ต้องหันมามองผิวพระจันทร์นี่ จ้าวฟั่นโจวเห็นเธอทำหน้างอนตุ๊บป่องก็รู้ว่าทำให้เธอโกรธ แต่ตอนนั้นเขาปลีกตัวไปไม่ได้จริงๆ เพราะอยู่ๆลูกค้าชาวเยอรมันคนหนึ่งก็หาพาสปอร์ตไม่เจอ เจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้ผ่านออกไปต้องวุ่นวายหาอยู่พักใหญ่จึงพบว่าอยู่ในกระเป๋าของอีกคนหนึ่ง เธอโทรมาตอนที่เขากำลังเจรจากับเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรพอดี จึงไม่มีเวลาอธิบายให้ฟัง ไม่คิดว่าตอนนี้เขาจะตกอยู่ในสถานะคนที่มีความผิดร้ายแรง ฉันจะกล้าตัดสายเธออย่างไม่มีเหตุผลได้ยังไง ไม่มีทาง เพื่อที่จะได้รู้ว่าเธอมีนัดดูตัวที่ไหน เขาถึงให้เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งสืบหาร้านอาหารบนถนน เอ็กซ์ เอ็กซ์ โชคดีที่ร้านอาหารบนถนน เอ็กซ์ เอ็กซ์ มีไม่มาก ไม่อย่างนั้นเขาคงหาเธอไม่เจอจริงๆ แต่พอเขาพาลูกค้ามาถึง เธอก็จะไปแล้ว และไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนด้วย ไอ้คนที่หน้าเหมือนหมาป่าที่ยืนอยู่ข้างๆเธอนั่นน้ำลายจะหกมาอยู่แล้ว เขาไม่สบอารมณ์เลยจริงๆ ทำไมต้องเห็นเธอเดินกับผู้ชายคนอื่นอยู่เรื่อยเลยนะ ในร้านกาแฟ ความจริงโจเสี่ยวไม่ชอบกาแฟ เพราะกลิ่นมันเหมือนกลิ่นเหม็นไหม้ ด้วยความที่มีพื้นเพเป็นคนเฉาชั่น เธอจึงชอบดื่มชามากกว่า กลิ่นหอมอ่อนๆของใบชาโชยเข้าจมูก เป็นความสุขที่ชวนให้รู้สึกอบอุ่นไปถึงหัวใจ แต่คนเฉาชั่นที่อยู่ตรงหน้า หรือก็คือหลี่เย่ กลับเอาแต่พูดกับเธอเรื่องกาแฟ ดังนั้นจึงยึดคติว่าจะยอมแพ้ง่ายๆให้คนอื่นมาดูถูกไม่ได้ เลยงัดเรื่องชามาพูดกับเขา ทำเอาเขาฟังจนอึ้งเช่นกัน สุดท้ายทั้งสองก็คุยกันไม่ลงตัว จนเขาตัดบทว่าดื่มกาแฟดูมีระดับกว่า ดื่มชามีระดับกว่าหัวนายน่ะสิ โชคดีที่เขาไม่ใช่ชาถ้วยนั้นของเธอ ไม่อย่างนั้นเธอคงไม่รู้ว่าชีวิตนี้ต้องสั้นลงไปอีกกี่ปี ตอนที่โจวเสี่ยวกลับถึงบ้านก็เป็นเวลาห้าทุ่มกว่า เธอปิดประตูรถของหลี่เย่หลังจากที่บอกขอบคุณและราตรีสวัสดิ์เขาอย่างสุภาพก็รีบเดินขึ้นตึกไป แต่หางตาเผอิญเหลือบไปเห็นรถของจ้าวฟั่นโจวจอดอยู่แถวนั้น ในรถมีจุดแสงไฟลุกวาบเป็นพักๆ เขาสูบบุหรี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ช่างเขาสิ อยากสูบก็สูบไป เธอเร่งฝีเท้าขึ้นไปด้านบน จ้าวฟั่นโจวดับบุหรี่ในมือ เห็นเธอกลับมาอย่างปลอดภัยเขาก็สบายใจในที่สุด ดูเหมือนนัดดูตัวของเธอวันนี้จะไม่มีหวัง อีกฝ่ายหน้าตาเป็นนามธรรมแบบนั้น ในฐานะที่เธอเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสมาคมรูปลักษณ์ภายนอกคงไม่มีทางสนใจแน่ เขาเหลือบมองตัวเองในกระจก มองหลังแล้วยิ้มขื่น เมื่อก่อนยัยตัวเล็กนี่หลงฉันยังกะอะไร ตอนนี้ยังตัดใจไม่เอาได้ รั้นจริงๆ ตอนที่โจเสี่ยวถึงบ้าน หยวนล้วนล้วนกำลังดูโทรทัศน์อยู่ในห้องนั่งเล่น เธอกดรีโมทในมือพลางทักอย่างไม่ใส่ใจ รุ่นพี่กลับมาแล้วเหรอ อืม โจเสี่ยวตอบรับแบบส่งๆ แล้วเดินข้ามห้องนั่งเล่นไปเก็บเสื้อผ้าที่ตากที่ระเบียง มือจับราวตากผ้า ตายังอดไม่ได้ที่จะชำเลืองมองลงไป รถยังอยู่ ทำไมเขายังไม่ไปอีกนะ เมื่อกี้รุ่นพี่เห็นรุ่นพี่จ้าวไหมคะ ย่วนหลวนหลวนทำท่าเหมือนอยู่ๆก็นึกอะไรขึ้นมาได้ รั้งโจเสี่ยวที่เดินผ่านไป อืม ฉันกลับมาตอนสามทุ่มกว่าก็เห็นเขาอยู่ข้างล่างแล้ว ว้าว เขารอตั้งสองชั่วโมงเลยเหรอเนี่ย ย่วนหลวนหลวนยิ้มแปลกๆ แล้วเมื่อกี้รุ่นพี่คุยอะไรกันเหรอคะ ไม่ได้คุยอะไร ฉันไม่ได้สนใจเขา ก็ขึ้นมาเลย ไม่หรอกมั้ง พวกพี่ไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อนกันในนามเหรอคะ โจเสี่ยวถลึงตาใส่เธอ พูดจาเป็นกับเขาไหม อะไรคือในนาม ความจริงก็เป็นแค่เพื่อนกันอยู่แล้วนี่ ฉันไปอาบน้ำละ โจเสี่ยวหอบเสื้อผ้าเข้าไปในห้องน้ำ อาบน้ำเสร็จออกมา โจเสี่ยวก็เป่าผมให้แห้งแล้วนอนเหม่ออยู่บนเตียง ก่อนจะเคลิ้มหลับไป เธอพลันนึกขึ้นมาได้ว่าต้องตั้งนาฬิกาปลุก ดังนั้นจึงตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาหามือถือ พอหยิบมือถือขึ้นมาก็พบว่ามีข้อความเข้ามาสองข้อความ ข้อความหนึ่งจากหลี่เย่ ใจความประมาณว่าคิดว่านิสัยเธอกับเขาไม่เข้ากัน ดังนั้นเป็นแค่เพื่อนกันดีกว่า โจวเสี่ยวหัวเราะเสียงเย็น เธอเกือบจะทะเลาะกับเขาอยู่แล้ว เข้ากันได้ที่ไหนกันเล่า โชคดีที่เขารู้สึกว่าเข้ากันไม่ได้ ไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้จะบอกแม่อย่างไรดี อีกข้อความเป็นของจ้าวฟั่นโจว วันนี้มีเรื่องด่วนมากจริงๆ เป็นเพราะฉันไม่ดีเอง อย่าโกรธฉันได้ไหม น้ำเสียงง้องอนน้อยๆราวกับคู่รัก เธอรู้สึกแสบจมูกขึ้นมาทันที ไม่นึกว่าจะส่งมาแบบนี้ จบตอนค่ะ